ลมแรงโอ้ยไกลสูงได้ไกลขนาดนี้เลย
แล้วก็จอล้มอ่ะ
โอ้โหโอ้โหปกติ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
สั่นดิ
คุยแล้ว
สถานณศาลาการประเรียนจึงขอเชิญชวน สารเนื้อพระสีปากยุค
น้ำไม่ไหวแล้ว
เนี่ยแต่ต้องทัด เดี๋ยวดิ เอาเผื่อด้วยนะ บ้านแกเนี่ยต่อไปจะเก็บตังค่าออกโทรทัศน์แล้วนะบ้านแกเนี่ยออกทุกเรื่อง นะครับ มองงี้ครับมองงี้แต่ไม่ต้อง
เห็นนายกอยู่ตรงหู
แบบ เจ๋ง